ทดสอบขาตั้งกล้องนะครับ ซื้อมาใหม่จากจีนนะครับ เดี๋ยวมาดูเมืองจังหวัดศรีสะเกษด้วยกันนะครับ ทุกคน ตอนนี้เวลาโอ้ได้งานพอดี ทุ่ม 23 นาทีนะครับเนี่ย ร้านไหนครัวคุณย่าใช่ ตัวนี้น่าจะเป็นงานตัวสุดท้ายนะครับผม ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ ส่งที่แฟลต7นะครับ ครัวคุณย่าซะด้วย <laughs> ราคา 22 บาท มียำวุ้นเส้น แล้วก็ไก่ทอดกระเทียม ส่งที่แฟลต7แถวโรงพยาบาลศรีสะเกษนะครับ ก็ได้ 500 นะครับ 500 บาทพอดีของวันนี้ ได้หลุมหนึ่ง อินเททีฟหลุมหนึ่งได้ 35 บาทนะครับค่า เดี๋ยวพา ชมบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับของเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับในยามค่ำคืนนะครับผม
ต้องขออภัยมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพอดีทดสอบการใช้ขาตั้งกล้องนะครับพอดีผมไม่ได้ปรับอะไรมากมายนะครับพอดีมันค่ำนะครับ
รับออเดอร์อะไรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ก็เลยอยากจะลองดูเฉยๆนะครับต้องขออภัยด้วย
ไม่ได้รับนานมากเลย <laughs> ประมาณ 20 นาทีได้นะ ตัวคุณย่านะครับ สี่แยกลงก่อน หมานบ่ พะนะ ก็ได้บ่มื้อนี้ ก็ได้อยู่เนาะ แต่ก็บ่ปานใด <laughs> ไปได้แทบ อันนี้เลย
ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับที่เจอไรเดอร์ด้วยกันก็มีการทักทายถามไถ่กันบางคนเขาไม่อยากคุยด้วยเราไม่ต้องไปคุยนะครับพอดีพอรู้จักกันบ้างเราก็ทักทายไปตามภาษาไรเดอร์นะครับ
ก็จะลองถ่าย ทำ 74
ตอนนี้กำลังเดินทางไปส่งลูกค้านะครับ
น่าจะมืด
ที่แฟลต7นะครับอาจจะมืดหน่อยนะครับ
ร้านใช่นะครับ
ขา ตั้งกล้องก็ ต่ำเกินไป <laughs> ต้องขออภัยมากๆนะครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ผมมาถึงแฟลต7แล้วนะครับผม
โอเคครับเดี๋ยวออกไป
ครับ
ลมหนาวมาแล้วนะครับ ขอบคุณครับ ก็ เดือนสุดท้ายแล้วนะครับลูกค้าจ่ายจัดบัตรเรียบร้อย คุณป้า ได้เท่าไหร่ ได้511 บาทนะครับ21 งาน 511 บาท21 งานนะครับ โบนัสได้ incentive ได้179 เพชรนะครับก็ได้35 บาท ค่าก๋วยจั๊บนะครับ